บารูบันกลุ่มโจรสลัดอวกาศที่สร้างความหายนะให้กับจักรวาลหลังจากที่รุกรานดวงดาวและปล้นสมบัติจนหมดจะใช้เรือจอมมารอสูรไดทานิกกินดวงดาวเพื่อเปลี่ยนพลังชีวิตของดวงดาวเป็นอัญมณีเพื่อเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันและเมื่อ สามพัน ปีก่อนได้มาบุกที่โลกได้เผชิญหน้ากับกิงกาแมนรุ่นแรกจนพ่ายแพ้และถูกผนึกเอาไว้จนปัจจุบันผนึกอ่อนลงจึงได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งแต่จอมมารอสูรไดทานิกยังคงหลับไหลกลายเป็นเกาะลอยน้ำในมหาสมุทรจึงได้ตั้งสี่กองทัพบารูบันเพื่อคิดจะวางแผนหาทางฟื้นคืนชีพเพื่อให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งตัวหลักๆในเรื่องโผล่มามีใครบ้างไปจ้ะกัปตันเซฮับผู้นำบารูบันเป็นคนโหดเหี้ยมฉลาดและเจ้าเล่ห์มีความแค้นต่อกิงกาเรรุ่นแรกในอดีตเนื่องจากถูกตัดแขนซ้ายจนถูกแทนที่ด้วยแขนเทียมรูปตะขอพร้อมด้วยปืนใหญ่น่ากลัวเชลินดามือพิฆาตนักรบหญิงทำหน้าที่ควบคุมพังงาของไดทานิกมีความแค้นต่อกิงกากรีนเพราะโดนเมินที่จะต่อสู้และทำให้เกิดบาดแผลคนนี้บอกเลยว่าแค้นจริงบุคุลาเทสผู้วางแผนของบารูบันทำหน้าที่วางแผนต่างๆแต่หลังจากเซฮับรู้ว่าบุคุลาเทสวางแผนเพื่อทรยศทำให้ถูกเซฮับจับถ่วงน้ำแต่ก็ยังรอดมาได้จึงคิดวางแผนจับพี่ฮิวงะอัศวินนำของเราเพื่อสร้างอาวุธในการแก้แค้นครั้งนี้ซันแบดผู้บัญชาการคนแรกนิสัยใจร้อนมุทะลุมีความสามารถในด้านการต่อสู้ในการใช้ปืนพกเป็นอาวุธหลักและไล่ล่าด้วยมอเตอร์ไซค์ซื้อแกงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ไงใช่ไหมบูโดผู้บัญชาการคนที่สองมีนิสัยสุขุมใจเย็นมีความสามารถในการโจมตีด้วยดาบเป็นหลักและสามารถวางแผนตามหาแสงทางช้างเผือกจากเบาะแสปริศนาจากคำสำนวนต่างๆแต่ถูกปลดออกเพราะโดนพวกเดียวกันใส่ร้ายจนถูกจับขังแต่ก็ยังแหกคุกออกมาได้เพื่อทำภารกิจเป็นครั้งสุดท้ายจึงนับเป็นผู้นำทัพที่สุขุมและมีศักดิ์ศรีมากที่สุดโคตรสู้เลยครับพี่อิเลียสผู้บัญชาการคนที่สามผู้ที่มีพลังด้านเวทมนต์เป็นหลักโดยรูปร่างจริงของอิเลียสเป็นผลึกวิญญาณสีแดงถึงจะตุยไปแล้วแต่ถ้าผลึกยังเหลือก็ยังสามารถร่ายคาถาในพิธีเพื่อคืนชีพกลับมาได้เสมอจนผลึกสีแดงถูกทำลายโดยบัสโตบัสเพื่อรักษาอาการเน่าเปื่อยของไดทานิกจึงไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกบัสโตบัสผู้บัญชาการคนที่สี่แข็งแกร่งที่สุดมีพลังต่อสู้สูงแต่กลับเน้นใช้กำลังโดยไม่มีความคิดในการวางแผนสามารถโจมตีด้วยอาวุธขวานเป็นหลักโดยจากการที่อสูรกายใต้โลกกินเข้าไปสมบิสเนล่าพ่อค้าอาวุธสงครามจากอวกาศผู้ร่วมมือกับบารูบันเพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์เคยเอาหุ่นมาขายให้แต่ก็ยังโดนกิงกาแมนแย่งคืนไปจนต้องชดใช้จนถังแตกแต่ก็ยังได้รับหน้าที่วางแผนในการคืนชีพของไดทานิกแต่สุดท้ายแล้วก็โดนกิงกาแมนขัดขวางจนกลายเป็นสภาพนี้และตุยไปในที่สุดอนาถมากจอมมารอสูรไดทานิกปีศาจยักษ์ที่มีชีวิตของบารูบันที่ใช้เป็นเรือในการเดินทางไปทั่วอวกาศในการทำลายดวงดาวต่างๆในอดีตถูกผนึกจากการต่อสู้ระหว่างกิงกาแมนเมื่อ สามพัน ปีก่อนซึ่งกลายมาเป็นฐานทัพบัญชาการของบารูบันต่อมาได้คืนชีพจากพลังของดาวหางแต่เพราะไดทานิกถูกผนึกมานานเกินไปจนสภาพร่างกายเริ่มเน่าเปื่อยสุดท้ายแล้วก็ได้ถูกทำลายอยู่ดีเกือบกลับแต่หลับอีกรอบและอสูรกายใต้โลกอสูรปีศาจที่สร้างขึ้นจากเศษซากของไดทานิกที่ตกมายังโลกที่ดูดซับความชั่วร้ายกับมลพิษของโลกเป็นอาหารเพื่อเติบโตมีความสามารถทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆและเติบโตจนขยายร่างได้แต่พวกบารูบันก็หาวิธีเพื่อจับมากินยาเพื่อให้ร่างกายโตเต็มที่และจะใช้เป็นเรืออสูรลำใหม่แทนยากหน่อยนะเพื่อนหวังว่าพวกนายคงจะไม่ได้โฟกัสที่จุดๆเดียวกันหรอกนะ พูดมาสิ